บัดนี้วันที่8ปดกัดาคมพศสอง8้า้หสดเป็นครั้งที่69ที่ข้าพเจ้านายคณนหอมอินขอถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพระประิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาสมบ,บูชาสักขบ,บูชาและอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติรลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทกล่าวพระราตนาไตร อรหังสัมมารัรรมปทรปขวาพุธทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาา่า้าโตพระขาวาตาธโมธรรมังนมมาสามิสุปฏิปันโนพระขาวโตวสาวกสังโกสังรังนมามิบทบูชาพาาระไตรลีพินาฐ อรหังสัมมาสัมพุทธโธสุจิลังปรินิพุโตคุเิหิธรลมโนธานิปรณิหิจัติสติยาวะชีวังอาหังพุทังส,มสาางัมมังสระนังกโตโูเชมีรัตนาตายังสัมมังเจรามิโสตินาบทเสวชุมนุมเทวรา สมันตาจักรวาลตุตอัคคตันตุเทวตาสัตตมังมุนิยาชัสสะสุนันตุสัขโมกขังต่เคกามีจารุเปิริสิขะลรติเตจันเดลเควิมานีติเปรตเตจคามีตารุวนะคาานีเทหาอุทุมิเขเตภูมารเจันตุเทวาชาลัตระวิสมียักขาคันตพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวนะวัจนางสาตบโบมีสุนันตุธรรมสวนาการวยยามัฏันตาธรรมสวนาการวยยมัฏันตาธรรมสวนาการวยยามัฏันตาบทสวดปุพะภาคานมกัน นโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดไตรสรณะขวานาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมศรนังอันยังพุทโธเมีศรนังวรังเอเตนะสัจจะสัจจะสัจวะเชนะสวดิเมฆตุสัปทานัตถิเมศรนังอันยังสัมโมเมีศรนังวรังเอเตนะสัจจะเชนะสวดิเมฆตุสัปทานัตถิเมศรนังอันยังสังโฆเมีศรนังวรังเอเตนะสัจจะเชนะสวดิเมฆตุสัปทาบทสวดตรีรัตนะปานามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตัง ธรรมนเมรัตนปูตะวิสุทธิสาลังสังฆนเมรัตนปูตะสุตีรัติถิเอตังนเมติระตนังรัตนเตยวหังสัมมาสมโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะภูนโยคะวัตปวัตตังอัตตุมิตะยมหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตติตะเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกะทาติจัตจิเลนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสวยังอติทุทาสัตถังบินโยหิปันติ ตัชเนหิวิชันญุรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะรพะนียังเกสจิสุทุวิธิตังคุณกายายะนามาหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนสิพุทธภาษาสถานังภุณยติการามะสมุตตะมะพุนนภูมังทุกขาปะมุจจะนมุขะสนนังคตานังภูชาและเฮสุปรมังอภิภูชเนยัง พิพาณสัจจิคริยายุปะนิสายัตถังสัมมาอิเลสะมะระสุธา,าสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐปุสาเลหุปะเจนะนียังปาเนหิจาปิสรนังขมานิยเมวะสัตสมาหิตังสิรานังสรนังขตัมหะรัตินทิวังคณะนสุนมัสสานาปูเชมะจาปิสัจสตังสุปันฌานจิตตา ตถานุปาริจริยาตถานตาจากปุยเนตตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะตัตสธาปีสวัติโมนตุโยเจตหาธรรมวินัยยมหิปมาณพูโตโรโกตระภิสมัโยนิยโตสโพชะจังตัสโสภะนิสยะชยายะหยัมปีโมนตุปัตตุเตเยวริจิตโตสปัสาาการโรนักการสิทธิคาถาโยจักมาโมหะมราปะกัตโตสามังโวปะโตสุกโตวิมุตโต มารัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาพันจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิติของตุสะพันตรายาจาวินาทเมิตุธรรมทัชโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเศสีโลกัสสวิทุชิมักังนิจานิโกธัมมัทัสสทาลีสตาวะหสติกโรสิจโนพมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตาหัง ตันเตททชสาเตชิติติหงตุสปันตรายาจาวินาสเมตุธรรมะเสนาสุกตะนุโคโยโลกัสสะปปุกิเลสัชเชตาทันโตสยังสติโยชโกจัสวากขาตะธรรมังวิธิตังโรติสังฆังวรันตังเิทธสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสัมมาส,สีละทิฏฐิทันเตชสาเตชิติติหงตุสปันตรายาจาวินาสเมตุบทสวดตโมกาละอัตตกะคาถา ธโมหันโตสมาธิพุทธสะมหิสิโนธโมจมะธรรมะสักสวากาตเสวะเตนิทะธโมมหาสังฆตสปิพิสุทธะสีระทิติโนนโมอมาตายาลัตสาลัตนาติยาสัสาธุตังนโมอมัคติจัสสาจัตสาวุสุตยัสปินโมการุภาเวนะวิชาตันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถีโพตุสัพทานโมการะสะเตเชนะวิทิมีโอมิเตชะวา